สวัสดีครับ ผมช่างปอง Mister Service ครับ วันนี้นะครับลูกค้าได้นำ iPad Air 4 นะครับ มาลอกกระจกนะครับ ลูกค้าทำร่วงมา อาการก็คือจอแตก แบบที่เห็นเลย แต่ยัง touch screen ได้นะครับ อาการนี้เราจะใช้วิธีการลอกกระจกนะครับ เป็นเพียงกระจกที่เราเห็นนะครับ กระจกแบบนี้ เราจะไม่เปลี่ยนจอ เนื่องจากว่าราคาจอรุ่นนี้ยังสูงอยู่นะครับ หรือถ้าลูกค้าไปที่ศูนย์เนี่ยจะเป็นการ change เครื่องในราคาอยู่ประมาณ10,000กว่าบาท อันนี้ก็จะไม่คุ้มลูกค้านะครับ โอเค วันนี้เราก็มาทำวิธีง่ายๆโดยการลอกกระจกครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการทำที่ดูไปเมื่อกี้นะครับนี่ครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้เลย นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระจกตัวเก่านะครับที่แตกเห็นไหม แตกครึ่งเลย โอเคก็สำหรับลูกค้านะครับที่เจออาการลักษณะนี้นะครับจะไม่ว่าจะเป็น iPad ตัวไหนที่เป็นจอแบบนี้ที่เป็นจอชุดนะครับตั้งแต่ iPad Air 2 iPad mini 4 iPad mini 5 iPad Pro 9.7 iPad Pro 12.9 Pro 11 นิ้วนะครับก็เอามาทำแบบนี้ได้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนจอเพราะว่าจอมันแพงครับเรามาลอกกระจกเอาเป็นราคาที่ประหยัดที่สุดนะครับก็เงื่อนไขนิดเดียวครับสำหรับการลอกกระจกนะครับที่ลอกไม่ได้ก็คือถ้าลูกค้าทำร่วงมาแล้วจอเป็นเส้นนะครับสีเพี้ยนหรือว่ากินไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลอกทัชสกรีนได้ขอแค่จออย่าเป็นเส้นครับจออย่าเป็นเส้นอย่าเขียวอย่าด่างพอแค่นี้สามารถทำได้ครับลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถ add ไลน์ add ร้านนะครับหรือสแกนบาร์โค้ดด้านล่างเดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวจะมีแอดมินตอบตลอดนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับก็สามารถส่งเคอรี่ A&T Flash Express หรือจะไปรษณีย์ไทยนะครับสามารถส่งมาได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ให้ด้านล่างนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ